อย่าหยุดยั้งก้าวไปดังสิ่งที่หมาย5 ที5 ที5 ที ช้าเลยบางมันช้านะครับกลับมาถึงตี 5ก็มึงไม่ได้นอนต่อเลย เป็นโค้ชเป็นโค้ชครับโค้ช
ไปกัน ไปกันเหรอครับ
ครับ ไปครับ ใช่ครับ เฮ้ยโอ้โห
พี่แตงพี่แตง
หลับเร็วจัง ไปต่อแล้วกิ้ว8 โมงแล้ว ผมตัดยังเนี่ย
มากับเปผมมา
ไม่ให้
โอ้ยได้เปจัดนอนไม่สบายเลยเนี่ย
นี่แล้วไม่สบาย
นะ
จ้า โอ้ไลฟ์สดอีกแล้ว ยังไม่อาบน้ำเลย มั่มเลยดู เฮ้ยอย่าหยุดดิโอ้โหแล้วบวกเพิ่มต่อ แล้วบวกเพิ่มต่อแล้วมึงเดินอ่ะ ตื่นแล้วครับตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ใครอยากเห็นน้องโชกุนเมืองโชกุนสงสารน้องซีกับน้องอ้วนจังโดนอาจารย์ดุ
3 นาทีแล้วเนี่ยไอ้
อีก3 ที
รอบเดียว
นี่ดูน้องโชกุน นอนไม่ตื่นต้องวิ่ง ครับ น้องโชกุน ก็รายงานสภาพนักกีฬาหน่อยมีใครเจ็บอาการยังไงบ้างครับ ไปครับรถออก8 โมงครับ 1 โมงถึงตี 5ครับ น้องโชกุนครับ ขอบคุณครับที่ทำให้ทุกคนรู้จักทำงานขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับที่เชิญน้องๆไปและดูแลน้องๆอย่างดีครับขอบคุณมากครับพี่
สั้นๆนะครับ
นั่งก่อน ไหนวะ
เหนื่อยครับบัง
นี่คนไม่ตื่นนะท่านผู้ชม
บังดูดิ
FC ก็ไม่ตื่นนะ
ผมตื่น
โอ้ แล้วถ้าบังไม่เข้าไปปลุกมึงก็ไม่ตื่นทำไมแกล้งมึงอ่ะ
แต่ถ้าตื่นไม่ทัน
มึงอย่ามึงเข้าไปแกล้งมึงมึงก็ไม่ตื่นหรอก
บังอะไรใครมา
<laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวก็กลับมายึดยาวอ่ะ กลับมายึดยาวดิวันนี้กลับวันนี้กลับจ้าวันนี้กลับวันนี้ไปกลับจ้า วันนี้ไปกลับจ้า <laughs> นี่เก็บรถได้ตังค์ตั้ง1,000
เอาดี
นี่ เข้าไปแล้ว เขาหาอาจารย์อยู่ ยินดียินดีครับขอบคุณครับพี่
โอ้
ครับคนชมหน้าคนตื่นสาย
ตื่นสายได้ชัดเจน
เหนื่อยไหมบังไม่เหนื่อยครับชกุลเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
โอเคจะไปอีกครึ่งชั่วโมง ไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไปไม่ได้วิ่งเลย
บางไลฟ์อยู่เหรอ
อ่ะอ้าวไลฟ์อยู่ดิ เนี่ยเห็นหน้ามึงอยู่เนี่ย
พอดีบาง งั้นผมไปแล้วยังไปอาบน้ำ
ไปทำเอาน้ำทำอะไรเอาน้ำทำอะไร
ฮะ ตัวเปียก
โรงเรียนก็ไม่ได้ไป
ตัวเปียกอ่ะ
เรียนคุณก็ไม่ได้ไป
ช่วยไว้นะบัง บ๊ายบายครับ
รออาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่าเลิกคืนถึงตอนไหน ถึงตี 5ไอ
ตื่นแล้ววังเอ้า อะไรอ่ะ
นี่คือใครครับ
ทุกคนสวัสดีครับ
เนี่ยน้องตื่นแล้วเนี่ย โหชินรู้จักด้วยชินจัง
อื
โอ้โหดังกันนะเนี่ย
ม ทุกคนผมขี้เกียจไปโรงเรียน
มันแกล้งอะไรมันแกล้งน้อง มันแกล้งครับเพื่อปลุกมันไปโรงเรียน
จริงบังแกล้งผมครับ
ชินจังหล่อมาก
บังแกล้งผมครับ
ดูคนดูดิ
โอ้โห1,600คนเรียกผมเต็มเลยบัง โอ้ยโชว์นะ ทำไมโชว์ได้วิ่งหนักยังอะบัง
ก็ไม่ตื่นไงโอ้โห
ครับตื่นครับโดนตื่นครับ
ถ้ากูไม่แกล้งมึงมึงก็ไม่ตื่นในโชว์
มาช้าหน่อยแต่ชัดเจนครับ คนดูกี่พันหนึ่งคน
1,600 1,700
อุ้ย เอาดีบังจิบหายแล้ว
สลามุยกุม หลับต่อแล้ว
ยักษ์ตื่นยัง ไอ้ยักษ์ไปไหนวะ
บังไปกี่โมงกันแน่เนี่ย
ไป8 โมง ไอ้ยักษ์ตื่นยัง
ยักษ์แบบน้ำเร็ว
กูว่าอาบน้ำดิ คิวมันอยู่อย่างเงี้ย คนทุกคนผมจะไปอาบน้ำแล้วนะครับทุกคน7 โมงแล้ว อยากไปอาบน้ำครับ จะไปอาบน้ำนะทุกคน จะลงไลน์เลยผมจะไปอาบน้ำแล้ว7 โมงแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน ดูที่รางวัลที่เด็กๆไปเล่นมา นี่ ถ้วยรางวัลเต็มตู้หมดเลยครับในห้องอาจารย์ นี่ครับ นะครับเต็มตู้ไปหมดเลยครับถ้วยรางวัล ถ้ากินแปรงฟัน โอ้ยยังฟงยังได้ฟันเอ้ยมันฟันออกมาวะทิ้งไว้โรงแรมหมดแล้วมั้งโอ้โหเจอโรงแรมนั้นไปแม่งเช็คเอาท์ได้
อะไร
นี่ นอนตื่นเร็วจังยังไม่ได้นอนครับไม่ใช่ไม่ตื่นเร็ว <laughs> ผมยังไม่ได้นอน
อะไรวะเนี่ย เราไม่ได้นอนเลยเนี่ย ร้อนร้อน
สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้ว พี่กู้ภัยไม่กลับเหรอ กลับไปไหนครับภารกิจไม่เสร็จ เอาอะไรก่อน แค่กินของเรา ใช่เหรอ ฮะ โอ้โหแล้วมานั่งตากแดดทำไม ที่พาคิน แปรงฟัน แปรงฟันเสร็จแล้วครับยังไม่ได้นอนเลยครับเพิ่งแปรงฟันเสร็จ สวัสดีครับ ยังไม่ได้นอนเลยครับ รอครับรอ8 โมงครับ8 โมง มาถึงตี 5ครับ มาถึงตอนตี 5ครับ มาถึงตอนตี 5ครับ เอตื่นยัง น่าจะตื่นแล้วครับน่าจะกำลังอาบน้ำกันอยู่ครับ สุดมากสุดไปละ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ภาคิน สวัสดีครับพี่ภาคิน แอดตื่นยังหน้าง่วงแอดยังไม่ได้นอนเลย ผมยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย นอนไม่หลับ <coughs> ใช่ปวดเข่าปิดมาก ติดจ็อบครับวันนี้ภารกิจ16วันนี้วันที่16ปิดภารกิจระยองครับ เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะ พี่ภาคินยึดช่องบังแล้ว อืม พี่ภาคินยึดช่องพี่องค์ไประยองไหมโอ้โห เนี่ยรอพวกมันอยู่เนี่ย ตื่นก็สายช้าก็ช้าอู้ เออ นอนก็นอนกันมาทั้งทางแล้ว ยังมานั่งรอมันอีก เออดูนี่เนี่ยนี่สายแข็งเขาเรียกสายแข็ง โธ่ ยึดช่องมันนานเรียบร้อย นี่เก็บของขวัญนะไว้ส่งให้ผมบ้างก็ได้นะ เออ เก็บของขวัญไว้ส่งให้ผมบ้าง <laughs> Morning ครับ morning ครับ แล้วทำไมพวกคุณตื่นเช้าหรือว่ายังไม่ได้นอนกันเนี่ย ฮะ ตื่นเช้าหรือยังไม่ได้นอน แปรงฟันกันยังเนี่ย เติมน้ำมันเอาไปต่อไปต่อใช่ไประยอง กระดูกคนละเบอร์ใช่กระดูกมันคนละเบอร์กันน้อง เดินแอดติดแท้นี่ ไปกันต่อครับไปกันต่อ เดี๋ยวยังไม่ได้คุยข้อมูลเลยครับ เรื่องสนาม เขาบอกทีแล้วแต่ลืมไปแล้ว อืม เขาบอกแล้วแต่ลืมไปแล้ว คือ เด็กๆตื่นแล้วจะไปดูไหมล่ะ เข้าไปดูในห้องไหมล่ะ เออ กำลังอาบน้ำกันเลยเนี่ย ไม่ไปหรอกไม่พาไปหรอกพูดเล่นกันเนี่ย เดี๋ยวมัน เห็นบิกาจูขึ้นมาก็ เดี๋ยวจะว้า ตกใจกันอีก อื้อหือ ป้าหัวใจจะวาย <laughs> อะไรอ่ะ พี่โอมวิ่งก่อน เพื่อนเลยในสนามโถแค่นี้จิบจิบ แค่นี้จิบจิบ ของผมอะยังต่ำกว่า10 โลของผมอะ โชว์เหนือไปอีก ใช่ครับทีมเดิมครับทีมผมนี่แหละจะมีทีมไหนนะ จะมีทีมไหนอีก มีทีมผมนี่แหละครับรับภารกิจถึงวันเนี้ย <coughs> ยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบเลย เบื่อแล้วครับขี้เกียจแล้ว
สวัสดีครับ
เบื่อแล้วขี้เกียจแล้ว
ยังครับพี่เห็นไอ้เตไหมครับ
ใครนะ
ไอ้เต
ยังไม่เห็นมันเลย
มันไปไหนวะ
ไม่อยู่ในห้องเหรอ
ก็มันโทรมาหาผมตั้งแต่7 โมง
อ้าว
กว่าผมไม่ได้รับ
เอ้าไม่ได้นอนในห้องเหรอ
ก็เดี๋ยวผม
มันจะไปไหนแล้วผมนั่งอยู่
ไปเรียนได้แล้วบอก53ไหม
ตรงนี้กันมันจะไปไหนหนีออกหลังห้องเหรอ
อะไรนี่มัน7 โมงครึ่งแล้ว
FC แอบมารับมันวะเนี่ย
โอ้
ฮะเตหาย เออมันหายไปไหน แอบหนีเที่ยวอ่ะ นะครับเด็กๆเขา ไปวิ่งวอร์มมาแต่เช้าแล้วก็กลับมาอาบน้ำ ใส่เสื้อผ้าไปโรงเรียนกันต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับลูก ใครเดินลากเท้าลูกเดินลากเท้าทุกคน <laughs> ไม่รู้ตีนมันหนักหรือไงกันไม่รู้ เดินลากเท้ากัน ฉะเชิงเทราไประยองกิโล ไม่รู้กี่โล100 กว่าโลมั้ง น่าจะ100 กว่าโลแหละ2 ชั่วโมงก็ถึงมั้ง นี่นั่งเหรอนี่ห้องอาจารย์สกลนั่น
ผัดกันหาเจ้าเปเจ้ามา
อาบน้ำแล้วดี เจอพี่ทุกวันไม่เชื่อหรอกถ้าเจอกันก็ต้องทักกัน
เจ้าเป
พี่แอดนอนยัง
เจ้าเปเจ้ามาผัดกันหาเจ้า
ยังไม่ได้นอน ทำไมคุณยังไม่นอน ทำไมมึงถึงไม่นอน เออ พี่นอนบนรถ ไปนอนบนรถเอา โหจะได้นอนกี่โมงเดี๋ยวก็ขับรถไประยอง เรื่องนอนเป็นเรื่องของเด็กครับ การนอนเป็นเรื่องของเด็ก และเยาวชน เด็กไม่นอน แอดอาบน้ำยังครับ อาบแล้วครับเนี่ยอาบน้ำเพิ่งจะแปรงฟันเนี่ย สวัสดีครับลูก พอดีอาบน้ำแล้วน้ำมันไม่ค่อยสะอาดก็เลยไม่กล้าแปรงฟันไง ก็เลยต้องมาเอาน้ำกินนะน้ำขวดไปแปรงฟัน สดชื่นแล้วโอ้ไปต่อได้ทั้งวันนะ <sighs> จ่าโอม สวัสดีครับพี่ฉัตร ตื่นแต่เช้าเลยเนี่ย <laughs> จ่าโอมแต่เช้าเลย สู้ๆครับพักผ่อนเลยครับ บางนานไปไหนเนี่ย เดินหายไปเลย ทิ้งโทรศัพท์ไว้อย่างนี้สงสัยจะไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำเหรอมันบอกไปอาบน้ำเหรอ อืม พ่อป๊อปไปมันเนี่ยนอนอยู่จอดรถอยู่ ต่อแถวกันอยู่เนี่ยนอนที่รถหมดอะ ชุดที่มาเมื่อคืนก็รอหมดเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับสดชื่นแล้วครับ อาจารย์สกลนอนยังนอนแล้วครับมาถึงก็แกก็เข้าไปนอนเลย เนี่ยนอนในห้องห้องแกอยู่เนี่ย คุณหวงแอดนอนบ้างนะคะ แน่ กล้วยไข่หมดยังเรียบร้อยครับกล้วยไข่ จะรออะไรล่ะครับ
อาบน้ำกันดีกว่า
นี่ยังไม่อาบอีกเหรอ
ไม่หมด ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้มีของพี่ป้อมคนเดียวด้วยนั่นน่ะ
ฮั่นแน่ฮั่นแน่อะไร พี่วาคินเดินทางกี่โมง8 โมงครับ
ไม่ได้ใส่ตัวเ
เออน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า น้ำหนักขึ้นทุกคนไม่รู้เหมือนกัน
ตรงอะไรเนี่ย
กูหมักแบบแห้งเฉยๆแล้วเนี่ย
เห็นไหม เดินลากเท้าทุกคนตีนหนัก ทุเรียน ทุเรียนยังไม่ได้ปอกอะลูกใหญ่ไม่ได้ปอก ถามถึงทุเรียนเห็นหน้าถามแต่ทุเรียน ถามแต่ทุเรียนเนี่ยเจอหน้าละไลฟ์ทีก็ถามทุเรียน ได้นอนยังแอดยังไม่ได้นอนครับ นั่งพักเลยนั่ง
เรียกขัดดอกแข้งไงครับตอนนี้
เอนหลังนะครับ แต่กี่โมง11:30มั้ง
ไม่ได้เลยผมต้องไปถึงสนาม11:30
อ๋อเหรอ
ใช่ ผมไปเปิดงานก่อน
อือหือ ได้นอนยัง ยังไม่ได้นอนเลยครับ อะไรวะ ไม่กล้าปลุกเหรอ
พี่สิงห์ว่ะ
อืม
อืม แต่พี่สิงห์7:30
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ขอบคุณครับ เด็กตื่นยังครับตื่นแล้วครับ
ไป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  เอ๊ะนะลูก เสียงดังไปหน่อย
โอ้ยไม่ไปได้บ้าบ้าง
ไปหาเดี๋ยวเขาด่าอีกลุก เอา เร็ว 5-4 แล้ว เต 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 ไป 5-4 แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ไปลุกดิไป
เออ ไปเถอะ ไป 2 นาที
เออ เร็ว
กูตีดักอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
นึกขโมยกระเป๋าใครอ่ะ
รู้แม่ง ยิงไปก่อน
3,200 คุณอยู่ด้วยกันทำไมครับเนี่ย 3,200 คุณอยู่ทำอะไรกันครับเนี่ย
กลับจากกำแพงเพชรนะคะ ถึงฉะเชิงเทราเป็นที่เรียบร้อย นี่เช้านี้อยู่ที่ฉะเชิงเทราแล้วนะคะ อยู่ที่พักของน้องๆนะคะ แล้วก็ต้องมีไปแข่งที่ระยองต่อนะคะ นี่บางนานก็ปลุกน้องๆนะ บางนานน่ารักมากๆนะคะ ดูแลน้องๆอย่างดี พี่กู้ภัยก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวจะตามกันไปที่ระยอง